เอาออกเลย
เห็นมันส่งมาแล้ว
มันตัดเลยเด้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเอ้ย
เศร้าสอง
สาว
ก็โซ่
บ้า
เศร้าสองแล้วมือนี่
สงสัย
เท้าชองบ่
สงสัย
เออ
ถ้าโปรเจอร์ยัง
คือไว้แท้
มันตัดแล้ว
คือไก่แท้โอ โอ้
ไก่อยู่ใส่
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
บ่เอื้อ
สิล่างสิล่างอยู่นี่เลยวะ
ยับเข้ามาให้แหน่ซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยับขึ้นมา
กินน้ำก่อน
นะมันตัด
เฮาสิอันนี้
ส่งสำระ
เฮ็ดละโงก
ห้าร้อย
เรียบร้อย
นี่ก่อน
เก้าสิบสามป้าหมู่ได้หลายเนาะ
ไปหามีดมาน่ะแหม
ไปหาอันนั้นก่อน
แล้วก็ไปหามีดมาตัดน่ะแหมเฮาสิอันนี้เฮ็ดละโงกนี่ก่อน เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
จะไม่เพิ่นมาน
บ่มานจังได้เข้าไปก็จะมา <laughs> แต่แม่นว่าเพิ่นได้เป็นหมู่มื้อนี้
เห็ดเจือกเฮืออยู่เฮ้ยไปอีกแล้วบ่เพิ่นว่า บ่เกินเลยพี่น้อง้
โอ ยสับคอนคอนตีกลองยักษ์คู่อะไรได้
เสร็จ เสร็จ เสร็จส่วนเพิ่นเหรอวะ
นี่ก็ได้สามดอกมื้อนะซ้ำนี่แหละนี่
ไก่เลย เอาเขามาไก่พี่ เออเขามาตั้งเทิงพี่แล้วก็เอาลงสีต่ำๆง่วงมาพี่นี่เออง่วงมาพี่นี่
เออ เดี๋ยว
จ้า โอ้ยนางหนาคอยว่านั่นนะ
อืม
ทำไมมันเป็นแบบนี้
มันดามไงเข้าป่าบ่อย
กล้องไอโฟนที่มันเป็นจุดด่างดำเนาะ
ค่อยบ่อยากออกกล้องลีโอ
ไปโหลดลงคลิปเจ้าก่อนนะแล้วจะเอาคลิปค่อยลง
จ้าโหลดอยู่
พี่น้องเอ้ยคันคลิปไปเดินป้าแล้วก็สิลงคลิปกับซ่าแต่ว่าเจซีน่ะโหลดน้ำปลาค่ะ
ซ่า
ได้แล้ว
โหลดน้ำปลาน่ะได้แล้วสองชั่วโมงแล้ว
น้องอย่าเก็บเพื่อคอยบอหมูเดียว
ป๊อดเฮ็ดทานนั่น
สามสิบสามดอก
ไปเอามีดมาขูดซอยข่อยเฮ้ย
อันนี้
อ๋อมาสิ
โอ้ยเนาะ
มาทำการ
เฮากะสิล่างนะพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ ลืมจบคลิปเอาก็ได้
เฮากะ
จบเธอกันได้แป๊บนึง
โอ้ยขอยปัดขูดซะดิ
ลงดะบ่คลิปนะ
ยังบ่ได้โลกบ่ได้
ยัง
ยังบ่ทันลงจักคลิปบ่
เอ่ยอีกเหรอ
อืมบอ
จนว่าคลิปที่สามมันก็ยัง
อืมๆขูดง่ายๆลงนี่เลยเฮ้ยขี้ดิน
อันนี้ของบ่เอื้อ ของบอนาด
หมานพี่น้อง โอ
ข้องเอสซี่และลีโออุ้ยปดโพ
ยสะอ่อนเฮ็ด สะอ่อนสะอ่อน
ลิโอผ้าม่านเดิมมื้อนี้นะ
ใส่เอามาตั้งรวมกันมั้งนะ
เอาขึ้นมาเรื่องน้อยนี่แล้วอันนี้
พี่เอามาทางหน้าพี่เฮ็ดนั่น
เธออืม อืมโซ่นี่โซ่พี่น้องนี่
อู้นานเหรอนี่
พัดแต่เกิดเป็นกระเทยมาพี่น้อง
วะ
เป็นกระเทยมาแห่มื่นมือแต่มือนี่น่ะหมาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหน่ได้ลูกอ่อน
เฮ้อมากินแน่
เฮ็ดเฮ็ด
มากินแน่
มา มาส่งน้ำบ่
วันนี้โชคดีจัง
สกโซกดีจะได้กินน้ำเธอแว่นะไหม
เอาเอามาดูเฮ้ยตัวนั้นเอามาดูของตัว
สิอยู่หันเลยบ่
มาเบิ่งแหน่สุข่อยได้เฮ็ดละโงกสี่สิบเจ็ดเอ้ยสี่สิบหกดอก
แม่น้องลิงพี่น้องเพิ่น มาขายน้ำ
กันนั้นแล้วเฮ็ดจุ๊บเจ้าไปหาน่ะจะเป็นว่ามันสะอ่อน
เปอะ
ไปไปนะบ่ได้ดอกไปนะ
อืมอืม
อืม
ไม่
เออต้อง
โอ้ย
เห็นอยู่บ่
โอ้ย
เห็นบ่
ประมาณ
เฮ็ด
น้ำอยู่
นี้
เฮ็ดแบบใจเย็นๆ
ได้ตุยดำหน้า
เฮ็ดแบบใจเย็นๆ
โอเคพี่น้องคลิปบังเอิญกับซิข้อเก็บภาพบรรยากาศ
วันเพิ่นได้เพิ่นมาลบหลัง
โอ้
ซ้ำนี้
นี่
เฮ็ดปวกตาบ
ก่อนแล้วกันเบิร์สุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บังเอิญบ่น้ำเด้อพี่
อ่ะ จ้
สบาย
น้องเด้
าพี่น้อง
ดีครับ
อ
สบายดี เอาน้ำมา
ได้แล้วเราก็เอาน้ำมาด้วยค่ะ
สบายดีพี่น้องป้าเด็ด
โพดโพจังวะ
จะเบิ้งนั่นของเงินเอยซีนั่นสี่สิบหกดอก
ตำโป่งเลยเนี่ย
เฮ้ยใครข่อยซะ
น่
บ
ไม่ไ
า
่
ด้จ้า
สิเสียวลงเสียวไปใส่ตู้ไว้ไง
เขาเขาแห้งอันอยากได้ตูใส่ตูหลายอยู่เขานะ
โอ้ฉันก็อยากได้คือกัน
นี่นะ
ฉันนั่น
เอาน้ำ
หาคง
แบ่งให้แน่จากโล
เอา
เอาเอาชาเย็น
มันบ่ได้น้อย มันบ่ได้ฉันยังสิฝากไปให้อัน ทั้งแม่ย่าทั้งอัน
เฮ็ดละโงกล้วนๆได้นะ
หึ
เอื้อย
เฮ็ดละโงก
เฮ็ด
มาแล้ว
เขม
ละโงก
ล้วน
ราช
ล้วนๆอันนั้นน่ะ
ฉันก็อยากได้ดำโลนี่เธอ
ๆเจ้าฮานะมีแต่รวมอันนี้นะ
มื้อหน้านะให้ฉันแน่
มื้อหน้าเด้อ
นั่นน่ะกูสิชวนมึงไปหา
มื้อนี้บ่ได้ อืม
ไปหาน้ำกัน
นี่ไปหาแค่นี้
นี่
นี
ไม่นาย่ใช่ไหมเนี่ยหมอเกมลา
อี
บ
มา
หน้าอีห่ยังแต่ละ
นี่ในใกล้ๆนี่นี่นี่ในสวนนั้นนี่นั่นสี่สิบห่
ในสวนมันนี
กดอกเฮ็ดละโงกนั่นเออมีแต่เฮ็ดละ
นี้
เงาเดี่ยวอย่าคือมัน
โงกเออ
เออ
ขึ้นเฮ็ดเห็น
เบิ่ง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 สิให้เบิ่ง
เขาบัดคือบ่เยืองเนาะ
โอ้ยเยื่องกับเขาบ่ฮู้
เขาว่ามันบ่
มันสิบ่บอกบ่ได้อะไร
มีบางออกบางปีมันก็บ่ออกหั่นเด้
แบบแถวบ้านเฮามันคือเยืองอยู่
แต่หลอนแต่
เอาชาเย็นให้
อ๋
เปื่อย
แหน่
เฮ้ยแบบนี้บ่เอาเด้ออันนี้
อ
นี่
ของค่อยเอาซาเขียวเด้อสักพัน
กำลังชมอันเฮ็ดอยู
โพดโพมันเบิดหม้องพ่นบ่ไปพ่นอยู่ไผเดียว
่ อืม นี่
ไม่แต่สิเก็บม่วน
ของเมื่อวานนี่นี่ซ้ำขั้นจ้องนี่
หนาว
มันบานนะกูหักเอาเบิด
นี่กับหมู่พวกนี้เนาะนี่
นี่ป้ามันตัวนี้
อืม
มันก็สิใหญ่มันนั้นไปจูมอะนะ
อืม
จะเฮ็ดหยังบ่ถูกยังวะ
ซุ่มซุ่มนี่หันตอนขากลับได้หมองนี่แหละนี่นี่นี่
โพดโพฉันสิเก็บ
อืม
อยู่ในหนทางนั่น
ม่วนค่ะ
จังซั้นแล้วอันเจ๊เตจังว่าบ่ให้ไปใน
ข้างหนทางอยู่
ฉันก็อยากได้บางอันนี้แล้วพอได้ใส่ถุง
ทางนั้นน่ะเพื่ออยู่แต่เลาะแคมบ้านนี่แล้วอะ
อืม
ทางนี้ก็บ่ได้เลาะนะนี่
นี่ก็ฮอกก็ได้แต่มื้อนี้แล้วเฮ็ด
สอง
ในลงนี่ลงไปนั่น
ละโงกนั้น
สองเหงาสามเหงาอยู่อีกเหงาหนึ่ง
สุค่อยนะมือที่สองแล้วเฮ็ด
ฮอกก็
นี่คือปลูกไว้นี่ก็ยังว่า
ละโงกนั้น
แล้วไผเห็นนี่นะ
พูด
เดี๋ยว
ลีโอ
ติดกระจังกระยัง
เราจะตกใจ
เอาทัน
ค่อยไปเห็นค่อยก็เดินให้ฟีเวอร์อะไร
อันเห็นเห็นเล็กๆนะโคนทิ้งลูกหยาบเนี่ย
เออ
เอามันบ่ได้ออกบ้านได้สิออกปานนั้นเนาะบ้านเฮาก็ไข่
อืม
อย่าคือว่าเฮ็ดเอานี่เห็นเด้อ้ายมีความสุข
ละหม่องสองหม่อง
ไปโลด
หั้นแหละ
นี่เด้
คลิป
ผู้นี้หันกล้าน้ำบักจับอยู่กันในออกมาบ่ได้
กูอยากไปไวๆเด้ว่ะ
อ้า
ของบ้านเฮาน่ะหม่องละดอก
เฮาอะ
สะใจนะอยาก
สองดอกเนาะ
ผู้นี้ก็มาไว้ดันสองคนไปจน
บูม
ห่วยเขากระโดดโหมันบ่ได้
เออ เออ
เป็นไงวะเอ้ยสี่เก็บรูปเพราะว่าบ่อยากเก็บเพิ่นนะผัดย่านหมู่หวง
เอาเดี๋ยวลงคลิปกัน เอา
เออ
ไม่ใช่อันนั้นจนคอสองดอกก็เก็บอาซาเรา
ไปไปอยู่ได้หมองน่ะเด้
อันนั้นขอบ่
ทั้งโคนทั้ง
หมองทางเขาขอ
เออ นั่นเห็นเป็นหมู่นะ
อืม
เฮาเห็นนี่แหละเฮาเรียนไปเฮาว่าของข่อยเด้อ
เอาไป
เมื่อวานนี่ก็ไปอยู่
เฮาว่าจังซี่ล่ะของข่อยเด้อเฮาว่าแล้วบอก
เมื่อวานนี่ไปอยู่
มือวานนี่นะพากัน
ข่อยขอแน่แล้ว
เมื่อวานนี้ออกหน้า
ออกไปวานปุ๋ยอยู่นะ เราไปไปในชุบเพิ่นน่ะสองรอบมันก็เตรียมต้าเมื่อยอยู่ซะ
อืม
หากเฮ็ดรั้วเมื่อวานนี่มีแต่เฮ็ดนี่เฮ็ดตะมอง
อืม
โอ้ยมันสิได้กันสิได้อันเฮ็ดละโงกนะ
นี่รอบแรกนี่มันยังสิ
เฮ็ดละ
เฮ็
คืน
โงกนะ
ดละโงก
อีก
ยังสิขึ้นอีกอยู่
น่ะได้น้อยเดียวเมื่อวานน่ะไป
พี่
มึงแน่น่ะเนี่ย
บ่ทันเขา
แน่น่ะบักใหญ่ๆหนึ่ง
ค่อยได้มันก็สั่นหนาบสามดอกนี่ง่ายๆไปแล้วนี่
เฮาสิมีวิธีใดมาปัดเอาขี้ดินออกเลยนะ
โอ๊ยอื้อสะอ่อนนี่ เขาล่าง
เจ้าเอาน้ำหยังล่ะเจ้าน่ะ
เขาล่างเอาบ่แม่นเขาแซ่แล้วเขาอันเอ้ยมันบ่แม่นเห็ดปวก
เอานะแม่
ข้อยเอาซาเขียว
เนาะ
เห็ดละ
ข่อยใส่
อ่านเจ้า
โงก
เย็นเด้อ
เอาหยัง
ข่อยบ่ใส่ไข่มุกเด้อเอ้ยบ่ใส่ขี้แบ้
ข้อยก็บ่ใส่
อ่า
คอยเปิด
มันมีน้ำอีหยังเนี่ยที่มันบ่เป็นชานะ
โอวัลตินโกโก้
เออค่อยเปลี่ยนใจค่อยเอาโอวัลติน
อืม
โอวัลติน จอกละเช้าละเช้าละเช้า
อืมเกือบร้อยดอกยังบ่ลงอยู่
อือ
โอ
เฮ้ย้
ยจังแม่นว่าใหญ่เนาะ
เฮ้ยจับได้สองดอกแต่แม่น
อันนี้เราเห็นในใจวะ อันนี้เราเห็นในใจวะ
อันนี้เราเห็นตอนมา อันนี้เราได้อยู่ในนี่แหละ
อืม
อยู่ในหม้องเออหม้องใกล้ๆ
เออในมันนอกไกลๆนะ มองอัน โอ้ยอย่าพอจับขึ้นมาดูแลมันสิฮักเลยแหละมันเสียดายเด้
อันค่อยเข้าไปเบิ่งนะฮั่นน่ะว่าจะเอาเตะเฮ็ดละโงกเหลืองนั่นบ่
บ่ได้ตี
มันหนาวนั่น
มันล่มข่อยเลยจับให้มันล่ม
นี่เส้นสิเมื่อนั้นอยู่พุ่นดอกบ่ได้นั้นดอก
แล้วสิมานานบ้านบ่
จักน้ำมันมันสิไปรอบแรงโอ้เพิ่นมาแล้ว
ไผ
เอาเขาก็เดี๋ยวบ่สอนมีเมียนเนาะ
แม่น
เขาก็เดี๋ยวบ่สอน
ข้อยก็ว่าอ้าวข้อยคือแล้วคือสิขี่รถสีเขียวนี่มาอีกแล้วมึงเจ้าสิไปทางใดรอบแรกอะ
บ่ฮู้หยังวะสิไปทางใด
ไปทางหน้าเจ้าบ่
พี่น้องมา
มันบ่มีทางนั้นน่ะ
มาขูดเฮ็ดล่างเฮ็ดซอยแน่จ้
เจ้าสิ
ก็คือเอามัน
ามื้อนี้
เจ้าก็โพด
มันติดมาเฮ้ย มันติดในตีนนั่น
บัดใหญ่กว่านี้เพิ่นผัดบ่เอา
อย่าไปบอกเขามื้อเขาสิไป
เอ้ย
นี่ทางนี้
ยังบ่ได้ไป
อันเจ๊ตุ้ยก็ว่าลงอ้อได้ทางนี้ข้อยบ่ได้ลง
เว้ากันแต่เช้าเด้อ
หากค่อยไปนะฮั่นน่ะได้แต่สี่ดอกเมื่อเช้านี่
เว้ากันอีหลีมื้ออื่นน่ะ
อืมกระดอกง่ายเลยเนาะ
อืมก็ดอกใหญ่
ซ้ำนี่บ่เท่าใด
โอ้ยสะอ่อนเขาได้เห็ดระโงกได้หลายมื้อนี้
เราสิเอาอิหยังล้างสก๊อตไบรท์บ่เฮ้ยมาล้าง
บ่ใส่น้ำเกลือมันก็อ่อนละ
แช่
โอ๊ย
เอาน้ำเกลือลงไปจัก4-5 นาทีก็เอานี่ลงไปก็ลูบๆๆมันก็ออกแล้ว
หั้น เอาใบมะอือคัดๆๆก็จบ
สบายล้างเห็ดระโงกข้อยเพิ่นว่า
เออล้างเห็ดระโงกนี่มันง่าย
แม่นบ่
ง่ายกว่าฮอดเฮ็ดอันนั้นอีก
เนาะ
ข้อยก็ว่าเฮ็ดอันนี้ง่ายเฮ็ดนั่น
เออลืมบอกว่าชาไทยเนี่ยบ่มี
อ้าว
ชาลาว
มีแต่ซ่าลาวบ่
อันนี้นะได้แต่ดอกหนึ่งนอกนั้นหนาวทิ่มจนเบิดเฮ็ดทานหนึ่ง
อืมม่วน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 
แล้วแล้วบ่โทรศัพท์อันนี้ก็ดี ค่อยจะกลับมาโหลดคันไปโหลดในนะในกระต๊อบมันก็สิไวอยู่เพราะว่าไปได้
เจ้าก็สินึ่งเลยบ่เฮ้ย
เจ้าสินึ่งอยู่นี่บ่
โอ้แล้วหรือว่าเจ้าน่ะสิเมื่อบ่
ล้างแล้วก็เอามื้อให้
อืม
สิไป
หรือว่าเจ้าสิเมื่อให้เลาล้างเราขูดอันนี้แล้วเมื่อให้เลาล้าง
โอ้เขาว่าล้างมีสองคนนี่
เลาสิไหวอยู่บ่เจ้าว่าเลาปวดหัวเจ้าว่า
จั่งว่านั่นแหละ
โทรถามเลาดูเลาล้างไหวอยู่บ่โทรถามเลาก่อน
ยายนี่ ยายนี่ก็ปวดหัวอยู่
โทรหาเลาเบิ่งล้างไหวบ่ถ้าล้างไหวสิเอามือให้ล้างเพราะเราสิขูดขาให้
อ้ายจังแม่นว่าคักเด้เห็ดระโงกล้วนๆตอนบ่ายมันก็สิขึ้นอีก
ยายนี่ก็ปวดแต่หัวนี่เมื่อยเด้มันคันเป็นหวัดน่ะก็ยืมบ่ได้เซา
เฮ็ดหน้างัว
ถ้าบ่ไหวก็สิล้างอยู่นี่แล้วก็เอามือให้เลาให้เลานึ่งให้ล้างแล้วเราก็เอาเมือ
หนึ่ง
อัน
สาม
อันนี้ได้เฮ็ดทรงให้แม่พี่ม่อนแล้ว
แม่ข้อยบอกว่าอยากเห็นอยากกินคั่วเห็ดเผาะก็ยังสิไปเบิ่งอยู่เพราะว่าเก็บเมื่อวานยังดอกน้อยอยู่
โอ้
มันก็ยังสิออกอยู่
เบิ่งแหน่
แม่ก็อยากกินสดๆเพิ่นว่าเอาลงมาให้กูแหน่เพิ่นว่ากูรอบ่ไหวดอกเพิ่นว่า
ทางโค้งหั้นเด้ ทางมันคึมนั่น
กว่าสิลงมาพู้น
อดใจรอจ้า
อู้ คอยเสียสิ
จังไดมันก็บ่ได้กินสดอยู่แล้ว
ลงบาดนี้ก็มีแต่ส่งบัดห่อข้าวแล้วจั่งเอาลง
ก็นั่นแหละ ห่อข้าวเจ้าก็สิลงบ้านบ่
อืม
นอนบ่จักปวดหัวแล้วนอน
เราก็ลงคือกันลงบ้านคือกันหั้นแหละ
หมอมาลง
น้ำจะเอาอีหยัง
โอวัลติน
เบิ่งเบิ่ง
โอวันตีนบ่
คัน
โอวัลติน
สถานการณ์คันบ่ได้ลงก็ให้แต่เลโอลง
พ่อก็สิลงผู้เดียวหมออยู่ห่อข้าวประดับดินแล้ววะ
เข้าสิฮอดนี่แหละ
นั่นแหละก็ห่อข้าวประดับดินแล้ววะ
อืม
อืมเนาะ เห็นอันนี้คือข้อยเห็นมื้อน่ะคอยไปแล้วตั้งสุบลบอยู่โอ้ยว่ะ
ลิโอเปลี่ยนเอาน้ำหยังลิโอ
อืม
เจ้าเอาน้ำหยัง
ข้อย
โอวัลติน
โอวัลตินข้อยเอ้ยสี่ก็โอวัลติน
ไม่ใส่ขี้แบนะ
ไม่เอาขี้แบ้เด้อ
โอ๊ยล้างแล้วเฮ้ยแล้วนอน
เอาโอวัลตินก็ได้ แล้วมันมีน้ำหยังแหน่
มันมีน้ำ
ปาด
เป๊ป เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งก็มี
สโล
หาสิมานี่
บ่
ลำไยเด้อ
กินออกนี่ก็
ฮะ
ชั่วโมงหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำลำไย
เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งก็มีบ่
บ่
คันซั้นก็
ฮะ
โอ้ย เอาในแคมเฮือนนี่
เลาะแถวนี้แล้วแถวแคมบ้านนี่
มองใกล้นะอย่าไป
เอาเฮ็ดคือเฮ็ดไตเบื่อนี่ มีปลามันนี่
นี่ไปบอกเขา
บอกแล้วนะเอามา
ไปบอกไปบอกว่าป้ามั่นแล้วก็บ่ฮู้คือเก่าแล้วบ่เฮาเอา
มันยังมีไผนัวอยู่
มัน
โอ้ยยังเตะอยู่เฮาเฮาเลยเกง
อืม ไปเอาเขา
ขายได้ใช้ชูของกระใส่สองหีบไว้กว่า
เราสิบ่ทันเขา
เดี๋ยวได้ไปเบิ่งดีกว่า
แล้วเอาแล้วนี่นี่
โอ้ยเก็บเอาสิหน่อย เอาพอได้แก่นี่นะฮะ
เจ้าอย่ามาเว้า
อันนี้ไม่บ้าน
พาไปเด้
โอ้ยมันก็มา
ไปยังจะค่อยกระลอแต่แคบนี่ขึ้นมาเลย
นี่นี่อวดโลดนี่นี่พูนมีแต่เห็ดระโงกนี่
อันนี้เห็ดระโงกล้วนๆนี่
นี่อยู่ใน
เอาเอาว่างไหน
ป่ามันนี่
โอ้ยนี่นะนะเอาลงเฮือนไปอะไรกันนี่เก็บในแคมนี่
นี่ในแคบ
นี่นี่ต้นนี่นี่ต้นบกนี่
หมู่เดียวอันสี่สิบกว่าดอก
มา
อันนี้ได้
นี่
ตาย
อยู่ใน
หมูเดียว
เห็ดระโงก
แคมป์
สี่สิบหกดอกเมื่อเช้านี่จังหวะบอกเคยพอ
ไผก็ว่าขี่รถกาอยู่ในคันหัวน่ะสลอ
อืม
เฮ็ดเลาะแคม
อยู่ แคม
อืม
ทาง
ทางน่ะ
นะเข้มทางนะ
บ้านแล้วก็มีเนาะชู
โอ้ยเมื่อวานนี่สำคัญจองนี่มันบานนั่นคนละเสียดาย
อืม
แต่บัดนี้เสียเมื่อกินบ่ไปมันได้ยังมาเบิ่งอยู่ได้กูจะชวนบักน้ำนี่ไฟดำ
ไปเฮาสิมาถามเขาอยู่นี่บ่
โลละห้าร้อยบอกไผมาเอาเด้อ
ก็แล้ว
ฮะ
โลละห้าร้อย
ว้ายอย่าลืมหลายบ่
โอ้จะไม่ว่าคือเด้ไปเอื้อไป
เจ้าจะมาไปสวยแท้
เจ้าผัดบ่ไปแต่เช้า
ไปไกลนะก็บ่ได้ได้
ตอนใดก็เลยเว้าใส่เขา
อืม
เจตุยนะชู
เจ๊ตุยดำหน้า
ตุยในดำนะบ่ได้ไป
เราไปเยื่องเอากลางคืนแล้วนะ
เจ้าว่าได้บ่ได้แกงอยู่ดอก
เมซีเอามาล่ามาเด้ออยากกินน่ะห่วย
ห่วยเลยโอ้ยแม่เราก็ไปบ่จัก
FC
FC บอกว่าทำไม
FC ว่าทำไมไม่ชวนอำมาลา โอ้ย เพื่อสิชวนกัน เพื่อสินั่นกันกัน
เพื่อสิท่า
ทำไมไม่ชวน
อ่ะ
กันกว่า
อำมาลาทำไมไม่ชวนนางเข้าบอกว่า
เพื่อจะ
วันนี้
เมื่อนั้นเพิ่นไปดำหน้าเนาะมาลาบ่
นางข่าวดำมาแล้วดำนาอยู่ในน้ำอัน
ตุยๆนี้
โอ้มาแล้ว
อืม มาแล้ว
ถ้าเอามื้อใดจังได้ไปดำน้ำเราเต็มๆจักมื้อเลย
โอ้ยังลายอยู่บ่ต้องห่วงดอกหน้ายังอีกตั้งทงหนึ่งบ่ต้องห่วงว่าย่านบ่ได้ดำนะ
ไปดำน้ำเต็มๆมือโลด
เนาะ
ให้ตุ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเช้าออกก่อนเด้อ
เอาไปเอา
เจซี
ฮะ
เจ้าเอาอีหยัง
โอวันติน
โอวันตีน
โอ้โอตีน
ลิโอโกวันตีนบ่
เออ
โดย
นี่ยังอีกโจทย์หนึ่งเว้ยน่าจะกินชาเขียวซะ
มาโกะนี่
แม่
พออยากกินน้ำลำไย
ถ้ามาได้ก็ได้เอาจอกเดียวก็เอาเฮ้ย
บ่ความหมายน่ะเราเฮ็ดคลิปแลนคอยอยากกินน้ำลำไยแหละเจ้ากินชาเขียว
เออ อันนั้นก็ได้
โอเค
กูสิตบบังหูแม่ค้านี่
แล้วดีใจเห็นเห็ดดอกไง
ห่วย เขาบ่ได้ขายให้กันยังสิมาดีใจ
ดีใจเห็นเห็ดดอก
แม่ค้าก็ดีใจอยู่เนาะ
ให้ตุ้ยตุ้ยมานั่งดู
โอ้ยบุญ <laughs> บุยเอาเลย
อื
โอ้
เฮานี่แหละล่างอยู่
ยเนาะ
ม
นี่แหละเฮ้ยเอ้ย
ล้างแล้วก็นึ่งเลยคันนั้นก็ได้
อืม
อืม
โอ้ยยายนี่ละปวดหัวอือ
สะอ่อนเฮ็ดเนาะคันว่าเฮ็ดยามนี้บ่ได้อยากไปไสเด้ออันหน้าบ่อ่านก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละ
ใกล้สิแล้วแล้วเอาไปมาเลยสิบ่ได้ซ
หอมขึ้น หอมขึ้นหอมขึ้นแล้วหน้าเพิ่นก็
ซอยอาด
ขอหาเห็ดก่อนเด้อสุว่าซั่นว่าซี่
แต่ว่ากาสิเบิดแล้ว
อื้อ
กาเพิ่น
อืม
เบิดอันนี้ก็ยังอยู่หลุม
โอ้กาสิเบิดล่ะ
เอ้ยพอดีแล้วพอดีแล้ว
คือว่า
หน้าหลุมก็เธอก็สิได้ดับดอก
ขานมึงก็เฮ็ดหน้าวานบ่งามอยู่
เฮ้อหอยกิ่วเป็นเรื่อง
อ้าวมึงผัดเอาหอยมาปล่อยเฮ็ดหยัง
อุ้ยหน้าตัวเองก็มีมื้อก่อนไปโรคหญ้าก็เห็นอยู่
บ่ได้มีเธอหอยกับหอยปัง
โอ้ยข้อยอะ
หอยนะมันบ่ได้กินคือหอย
หอยกระต่าย
แม่นบ่
แดง
อันนั้นนั่นหอยนาฮะ
เอ้ยสิ
หอยนา
เอ้ยสิ
ฮะ
อันนั้นนั่นน่ะเอาสู้เฮาไปปล่อยลงนะเบิด
ไปเก็บโลดฮะ
มักหอยนะ
นั่งร้อยเข้าก่อนนะ
อือ
ไปติซะจักมื้อ
สลอยไปเก็บมื้อนั้นเต็มกระต้ามีแต่หน่วยงามๆ
ไป
มักหอยนะ
เออโอ๊ยตาย
แต่ตัวใดก็แต่อยากเบิดอื้อฮ้ายพี่น้องคะบ่ได้แล้วง่ายเด้อนี่เด้อ
อื มเบิ่งแหน่ไข่มันยังหลายนั่น
มีแต่ว่าขูด
อามคลิปค่อยแล้ว แล้วก็เจ้าสิลงคลิปค่อยืก่อนมันสิคลิปเจ้า
อ มสวยๆ
เจ้าเอาไข่มันเลยเด้อเจ้าขูดบ่ได้
กะขูดอย่าพาเก็บออกมา มีดเขานี่มันบ่เข้านี่
ข้อยสิขูดดอกมัน
มันออกลายใครบอกว่า
เอาเงินมาจ่ายเด้อ
แห่
อ้าว
เอาไปแช่น้ำลดน้ำนอน้ำนี่ค่อยว่าให้มันเปื่อยรวยๆออกนี่
เอา ใครบ้าง
แน่เอาเงินไปจ่ายไหมเฮ้ยอืมเปล่า
ครับ
พี่อยู่ไปแป๊บนึง
ลำ
อืม
เอาก้อยแก้วซาวบ่นี่นะ
เนื้อโทรศัพท์กับสิโต๊ะ
แล้วสาวค่ะ
อืมแก้วใหญ่แท้ครับเดี๋ยวได้คลิปค่อยน่ะ
ขอ
จ้า
ผมเจ้าเขาลงแล้ว
โอ้ยสะอ่อนเฮ็ด
มันคือเป็นแบบนี้
ลงเลย
ค่อยสั้นได้
สะอ่อนเฮ็ด
นี่เด้อสบาย
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆละกันพ่อซื้อน้ำน้ำแม่น้องลิงพี่น้องเอ๋ยบัดสุขทุกคน
หายไปนะบ่ได้ถือน้ำถือไหนฉัน
หิวบ่
เดี๋ยวเพิ่นหิวน้ำ
เดี๋ยวเฮาสิเอาเฮ็ดให้แม่น้องลิงมาแกงจักหน่อย
อืม
อืมเอาโลด
โอ้ยบ่ให้กะยา
เอาแบบบ่สิให้แบบบ้า
โอ้ย หมูจิให้เฮาบ่เอา
หมู่หมู่อยากได้เป็นโลเฮ้ยเนาะ
บ่
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวทอนเงินให้ก่อนเด้อ
อืมเดี๋ยวเก็บเฮ็ดให้แม่น้องลิงก่อนพี่น้องเอ้ยมาเฮ้ยถุงอยู่ไสล่ะโอ้ยลงคลิปแบบบ่การโฆษณา
จะจะนั่นเลย โอ้ลงมาขูดเอาซ้ำเฮ็ดปวก
อืมแซ่บแหละเข้มข้นอยู่แล้ว
น้าแม่น้องหลิงจ้า
ว่าเรื่องห้อยนะว่าเรื่องห้อยนะอันมีทุกรุ่น
พระเจ้ามาปล่อยบ่รอบแรกนะ
ฝนตกในแห้งก็
มันมาเอง
มาตามห้องเนาะ
ถ้ามันบอกงามก็ขูดออกโลดเฮ้ยบ่ต้องจงไว้
บ่ หน้าไก่เขามาเด้อเฮ้ยหน้าไก่เขามาแล้ว
โอ้ยคันสั่นสิเก็บมาเฮ็ดอิหยัง
แท้
เพิ่นน่ะเสียดาย
นั่นเดฉันบอกว่าไม่ให้ใส่ขี้แบ้
เอาก็เราทำผิดไง
คิดว่าเขาไอ้เอื้อเด้ทำอิฐน่ะ
อืม อันนี้เห็ดกอแดง
ฉันต้มไปไหมนะเธอ
ผ่านเด้อ
จ้า
บ่มักอะนะ
ให้เต็ม10เด้อน้ำนี่เด้อ
บอก
โอ้ให้เต็มสิ
10 คะแนนเด้อ
แซ่บอยู่แล้ว
อืม
เอามาเลยเฮ็ดอันนี้
รสชาติผ่านเลยแม่นบอก
อืมมันเข้มข้น
เฮ็ดรวมนะ
รถซาเล้งเธอก็คักขนาด
เอามา
อืม
ลุยเฮ้ย
ไผเฮ็ดให้นะ
ซาเล้งก็คักเนาะ
ได้เห็นเลยนะ
โอ้ยสั่งมาแต่สระบุรี
เออเฮ็ดเออ
เออ มันคักแล้วเนาะ
ป๊าเขาส่งมาแต่พู้นบ่
เฮ็ดเถอะ สามหมื่น
ค่าส่งค่าเฮือนน่ะแพงเป็นหมื่น
คนลุกอีกแล้วเองนะ
ซ้ำค่ารถน่ะบ่ได้แพงน่ะ
สามหมื่น
สามหมื่น
อืม
โอ้ก็โอเคอยู่ไดก็อืม
บ้านเฮาคันรู้จักแต่ง
จะไปใครนั่งเด้อเธอ
เนาะเห็นบ่รถเขาเจ้าน่ะไปเฮ็ดเป็นรถจักรเฮ็ดเป็นสามล้อน่ะคักๆได้ทางไทยน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม เพิ่งอันนี้เอามาให้ยัง
พักโฆษณาซะก่อนจ้า คลิปนี้พี่น้องขาเดี๋ยวติดตามตอนล่างอีกเทื่อนึงก็แล้วกันค่ะมื้อนี้สิมีแต่เฮ็ดนี่แหละอยู่แต่กับเฮ็ดนี่แหละค่ะ
ภาคบ่ เจ้า
มาฮอดแล้วก็เบิ่งในคุก
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีเด้
ฝากช่องใหม่เราด้วยเด้อเจสลีโอ
เขาพี่วอนเออ แล้วไปเอาเครื่องบ่น่ะ ถามว่าแล้วไปเอาเครื่องบ่
คุณเอาเข้าไปหาเนี่ยป่ะ
เป็นอะไรเฮ้ย
เอาเอื้อยพูดให้แน่
เอา
อ้าสบายดีเด้อ
สวัสดี.